皆さんどうもこんにちはคานาคุโมเดสวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสาระคันจิน่ารู้ประจำวันกัน โดยวันนี้อยู่กับคันจิตัวฮิซึ่งมีความหมายว่าวันดวงอาทิตย์ หรือเวลาก็ได้เช่นกัน โดยมันจะมีการอ่านอยู่ 2 แบบหลักๆ ก็คืออ่านแบบองโยมิ นิจิ หรือจิสึส่วนคุงโยมิก็จะเป็นฮิหรือคะ และก็จะมีคำศัพท์น่ารู้ดังนี้ นิจิโยบิวันอาทิตย์ไมนิจิทุกวันนิฮงที่แปลว่าประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ส่วนตัวอย่างประโยคง่ายๆก็อย่างเช่น 毎日コーヒーを飲みます毎日コーヒーを飲みますแล้วก็เกร็ดน่ารู้อย่างหนึ่งก็คือคันจิตัวเนี้ยมันอยู่ใน 100 อันดับคันจิที่คนญี่ปุ่นใช้บ่อยที่สุดด้วยนะครับผม เอาล่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็คลิปนี้ผมไม่รู้มันจะมีเสียงรบกวนมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ผมไม่รู้ว่าผมพูดได้ดีแค่ไหน ทุกคนจะเข้าใจมากน้อยแค่ไหน มันเป็นคลิปที่แรกๆที่ผมไม่ค่อยได้ใช้เสียงพากย์ตัวเองด้วยแหละ ผมแบบใช้เสียงยายพากย์บ่อยแต่จะพยายามปรับปรุงแล้วก็จะพยายามพากย์เองให้ได้มากที่สุดครับผม ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ติชมกันได้เต็มที่เลยนะครับ ขอบคุณครับありがとうございました。またね皆さん。